เอ่อคือน้องชื่อคาริฟูเหรอคะ อันนี้อันนี้คุณนาไม่รู้จริงเพราะว่าไม่ได้ดูค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแฟนของโกฮังซะอีกค่ะ คนที่โกฮังฝึก ให้น้องบินได้นะคะ คนไหนที่ดูก็น่าจะ อืม คุณน้าก็คิดว่าเป็นตัวนั้น คาริฟูนี่ใครอ่ะ ชื่ออย่างกับ ไม่เหมือนชื่อตัวละครเลย คาริฟู คาริฟูจัง คาริฟู <laughs> ใครเป็นคนตั้งให้เนี่ย มันอยู่ภาคไหนฮะ มันมีจริงเหรอ คาริฟูเนี่ย เออก็ไม่ใช่ไม่ชอบนะ อย่างน้อยน้องก็เป็นผู้หญิงแหละ แต่ก็ขาดตรงชื่อน้องนั่นแหละค่ะ คาริฟู ผู้หญิงอะไรชื่อคา คาจังเหรอ ฟูจัง คาริฟู คาริฟู ริฟูจัง เรียกริฟูจัง ริฟูจังยังเพราะ แต่คำว่าคาข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะ ใครเป็นคนตั้งให้หนูคะ <laughs> คาริฟูจัง อ่า ไม่ได้บูบี้นะคะ สำหรับใครที่รู้จริงๆนะคะ ช่วยเม้นบอกคุณน้าทีว่ามีตัวนี้จริงเหรอ ไม่ใช่แฟนของโกฮังนะคะ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ ใช่ตัวละครเดียวกันปะ เพราะว่าหน้าก็คล้ายกัน อันที่จริงดราก้อนบอลมันก็มีแต่หน้าแบบนี้ค่ะ <laughs> เอ่อ สำหรับวัตถุดิบทำคาริฟูจังนะคะ เรียก เรียกเต็มเลยทุกคนจะได้เข้าใจ เอ่อ เรทที่จะลงใช่ไหมคะ จะมีเรทห้ากับเรทหกนะคะ เรทห้าจะได้เป็นลูกบอลสีขาวนะคะ ลูกเป็นหิมะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้มันคือลูกอะไร ลูกสีขาวนะคะ อยู่เรทห้านะคะ ส่วนต่างหูนะคะ ต่างหูเป็นเรทใหม่ค่ะ เป็นเรทหกนะคะ เอ่อ ส่วนวิธีลงก็เหมือนกับโกคูเลยค่ะ ไม่ต้องเอาตัวไหนไปก็ได้ เอาแค่ตัวบูทตังบูทไอ้นี่ขึ้นไหลก็พอค่ะ ก็ทันจิโร่หรือถ้าไม่มีทันจิโร่ก็เป็นมิคาสะค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ ทางเลดเขาจะจัด เอ่อ ทีมให้เองค่ะ เอ่อ ก็แนะนำให้ไปกันสองคนก็สบายแล้วค่ะ หรือว่าจะไปเยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะ ก็แค่ต้องช่วยๆกัน อย่างคุณน้ามากับน้องก็คือให้น้อง เอ่อ อยู่ตรงฐานค่ะ ส่วนคุณน้าก็อยู่ตรงกลาง ก็แบ่งกัน เอ่อ ทำหน้าที่ค่ะ เอ่อ ก็จากที่คุณน้าลงเลทมา เลทนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะได้ใช้ตัวเจ็ดดาวแล้วมั้งคะ มันก็เลยง่ายมากๆเลย ขอแค่เราปั๊มตังค์ให้ทันแล้วก็วางตัวนู่นตัวนี้ แล้วก็อีกคนก็วางสโลว์ก็ได้ หรือว่าจะวางสโลว์สองก็ได้ค่ะ จะได้แบบช้าๆ จะได้แบบเออเอาชัวร์ไปเลยอะไรเงี้ย ก็ มันมันง่ายมากเลยค่ะ คูณคูณสามยาวเลยก็คือ อ่าลงตาหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ ที่คุณนาลงมานะคะ ไม่ได้นานค่ะ ไม่นานเลย ไม่ยากด้วย เอ่อ แล้วก็จำนวนที่ต้องใช้ใช่ไหมคะ อ่า ใช้อย่างละสี่ค่ะ เป็นต่างหูสี่ครับผม แล้วก็ อ่า ก้อนสีขาวๆนะคะ ก็ใช้สี่ค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งจะเป็นของจาก story ครับผมโลกสองนะคะ เอ่อ คุณน้าขอย้ำอีกทีนะคะ คือต่างหูคือเป็น rate ที่หกนะคะ rate ใหม่นะครับผม ส่วน อ่า ลูกขาวๆกลมๆใช่ไหมคะ rate ที่ห้านะคะ เผื่อมีคนลืมอะไรอย่างงี้ ก็นี่ค่ะ ของสองอย่างใช้อย่างละสี่นะคะ ลงอย่างละสี่ครั้งครับผม เอ่อ คุณน้าก็ลืมบอกไปเลยว่า เอ่อ ตัวละครใหม่คือมันมาตู้ Y นะคะ แต่ตู้ Z ก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะเข้ามาก็ได้ ก็รอไปก่อนก็ได้ครับผม อ่า ใช้ห้าตัวนะคะ ใช้นางห้าตัว อ่า ตอนที่สุ่มคุณน้าไม่ได้อัดมาให้ดูค่ะ อันนี้ขอโทษจริงๆค่ะ หมดไม่เยอะครับผม หมดไม่เยอะ เอ่อ สำหรับใครที่คิดอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างไว้ก็ได้ค่ะ คือส่วนตัวคุณน้าก็คือแนะนำให้ทำนะคะ หนึ่งเลยมันทำง่ายค่ะ อีกอย่างมันเป็นตัวใหม่ด้วย ก็แนะนำให้ทำเลยค่ะ เพราะไม่ได้ทำยากเลย ไม่ต่างจาก อ่า ทัตสึบากิเลยค่ะ แต่ทัตสึบากิก็จะง่ายแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ทัตสึบากิน่าจะเป็นตัวที่ง่ายสุดแล้วค่ะ เอ่อ สำหรับใครที่ อ่า เล่น story ยังไม่ถึงโลกสองนะคะ ก็แนะนำให้แค่ไปลง raid หาวัตถุดิบ อ่า ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวจาก อ่า อ่า story โลกสองใช่ไหมคะ ไม่ต้องลงก็ได้ค่ะ รอให้ตู้ G มันเข้ามาค่ะ เพราะว่ามันก็รีทุกชั่วโมงอยู่แล้ว มันเข้ามาบ่อยอยู่แล้วค่ะ ถ้าตัวสีฟ้าหรือตัวสีแดงมาก็คือให้สุ่มเลยค่ะ อ่า มีเหรียญอยู่เท่าไหร่ก็สุ่มเก็บไว้ให้หมดเลยครับผม เพราะว่ามันได้ใช้อยู่แล้วค่ะ แล้วเราค่อย อีโวเป็นร่าง อ่า สีม่วงก็ได้ค่ะ อ่า เพราะว่าส่วนตัวคุณน้าก็ทำแบบนั้นค่ะ เพราะว่า อ่า วัตถุดิบส่วนใหญ่เลยนะคะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ วัตถุดิบห้ามย่อยห้ามเอาไปอัพนะคะ แนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ story อ่า ที่เท่าไหร่ก็เหอะ แนะนำให้เก็บไว้ค่ะ เพราะว่าอนาคตมันได้ใช้แน่ๆ เราไม่รู้หรอกว่าจะมีตัวไหนเข้ามาจากเรื่องนู่นนี่นั่น ก็แนะนำให้เก็บไว้ค่ะ มันได้ใช้แน่นอน เพราะว่าการที่เรามาหาทีหลังนะคะ มันเหนื่อยค่ะ มันงอมก็แนะนำให้ทำแบบนั้นนะคะ ถ้าจะย่อยถ้าจะอัพนะ แนะนำเอาตัวละครที่เราไม่ได้ใช้อะตัวละครกิกี้นะคะ เอาไปอัพให้หมดเลย เอาไว้แค่ตัวที่เราแบบอืมอยากเอาไว้ก็พอค่ะ ไม่ต้องเอาไว้หมด เพราะว่ากระเป๋ามันเก็บได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ แล้วในที่สุดก็ครบครับผม วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ ใช้ตัวคาลิฟูล่าค่ะ ห้าดาว ห้าตัวค่ะ ใช้ต่างหูแล้วก็สี่ ใช้ลูกบอลสีขาวครับผม อ่า สี่ค่ะ แล้วก็ใช้ อ่า อ่า ตัวม่วงๆนะคะ สัตว์ประหลาดม่วงมั้งคะ เจ็ดตัวค่ะ ก็เป็นอันครบค่ะ เราก็จะได้น้องคาลิฟูล่า <laughs> ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เนี่ย มันมีอยู่จริงใช่ไหมคะ คาลิฟูล่าเนี่ย ชื่อยาวจัง การ์ตูนสมัยก่อนมันชื่อยาวแบบนี้แล้วเนี่ย เอ่อ แอบเสียดายตรงที่ว่ามันไม่มีเบสซิ่งค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ให้อภัย อย่างน้อยก็คาลิฟูล่าก็เป็นผู้หญิงค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปจะน่ารักกว่านี้ค่ะ จะรู้สึกฟินกว่านี้ อันนี้มันขาดตรงที่ว่าน้องเป็น ก็เพิ่งรู้นะคะว่าสาวฉายานี่มีผู้หญิงด้วย <laughs> เพิ่งรู้ค่ะ ปกติก็เห็นแต่ผู้ชายนี่นะ อ่า สำหรับใครที่ชอบผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงใช้ อ่า แรง ผู้หญิงแรงเยอะนะคะ ไม่พลาดนะคะ แนะนำให้ทำค่ะ ส่วนตัวก็คือชอบค่ะ เอฟเฟกต์ก็คือสวย เอาขึ้นอะไรคือคือน่ารักเลยแหละ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงธรรมดาก็จะน่ารักกว่านี้ค่ะ จริงๆค่ะ อยากให้เป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปมากกว่าค่ะ อ่า คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่จบหรอกเรียน